ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาดูวิธีการของโจรหรือว่ามิจฉาชีพกันหน่อยนะครับสำหรับเทคนิคเรื่องของโรแมนซ์สแกมนะครับนั่นก็คือหลอกให้เหยื่อหลงรักนี่นะครับคุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้ตำรวจก็เน้นย้ำอยู่ประจำนะครับคุณผู้ชมโดยตำรวจไซเบอร์ได้มีการเปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายโรแมนซ์สแกมนะครับค้น
อืม ค่ะ อืม
สี่ จุดแล้วก็มีการจับกุมชาวต่างชาติก็มีทั้งประเทศไนจีเรียนะครับแล้วก็รวมไปถึงประเทศโกตดิวัวร์หรือว่าสาธารณรัฐโกตดิวัวร์ชื่อเดิมนะครับก็คือ Ivory Coast นั่นเองก็เป็นประเทศในทวีปแถบแอฟริกาใต้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยได้มีการหลอกสาวไทยสูญเงินกว่า
อืม
สามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวครับ พาคุณผู้ชมไปดูวิธีการกันหน่อยนะครับเรื่องนี้พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพลตำรวจตรีณัฐกรประภายนผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองนำกำลังปิดล้อมตรวจค้นสี่จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ ซึ่งก็มีการทลายเครือข่ายแก๊งโรแมนซ์สแกมโดยจุดที่น่าสนใจก็คือการเข้าตรวจค้นห้องพักชั้นที่สี่ เจ อาร์ Mansion อยู่ที่ซอยอ่อนนุช ยี่สิบห้า เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครครับก่อนที่ตำรวจจะจับกุมนายเอ็มบีมาโฟฟาน่าอายุ สามสิบ ปีสัญชาติโกตดิวัวร์ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นร่วมกันโดยทุจริตหรือว่าหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่พี่น้องประชาชนรวมไปถึงร่วมกันฟอกเงินพร้อมด้วยของกลางเงินสดจำนวนหนึ่งแล้วก็มีซิมโทรศัพท์มือถือเอกสารการโอนเงินไปยังต่างประเทศจำนวนมาก นอกจากนี้นะครับจากการตรวจสอบหนังสือก็พบว่าเดินทางเข้ามาโดยใช้วีซ่าประเภทนักเรียนนักศึกษาโดยระบุมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นก็คือภาคอีสานนั่นเองซึ่งในส่วนนี้ต้องประสานกับทางสตม.ต่อไปนะครับรวมไปถึงสถานศึกษาว่าเข้ามาเรียนและใช้วีซ่าผิดประเภทหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
นอกจากนี้ในจุดอื่นๆที่ได้มีการตรวจค้นก็สามารถจับกุมผู้ร่วมขบวนการได้อีกสองรายเป็นชายสัญชาติไนจีเรียที่บริเวณคอนโดย่านเพชรเกษม สามสิบ สิบเก้า และนางอังคณาคารอายุ สามสิบสาม ปีนะครับรายนี้จับกุมได้ที่ย่านพระรามสามซึ่งก็มีรายงานนะครับว่าปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นการทลายเครือข่ายโรแมนซ์สแกมที่ออกอุบายหลอกผู้เสียหายให้รักจากนั้นเนี่ยก็จะให้โอนเงินซึ่งขบวนการดังกล่าวนี้จากแนวทางสืบสวนก็มีการแบ่งงานกันทำครับโดยจะมีกลุ่มสร้างโปรไฟล์ปลอมเข้าไปหลอกเหยื่อแล้วก็มีกลุ่มบัญชีม้าก็มีหน้าที่ในการเปิดบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับรวมไปถึงซิมโทรศัพท์มือถือให้กับกลุ่มคนร้ายใช้คือเขาแบ่งหน้าที่กัน
ค่ะ
ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว
อืม
ในการที่จะใช้รับโอนเงินของผู้เสียหายนอกจากนี้ยังมีกลุ่มหน้าม้าคอยกดเงินแล้วก็ควบคุมการโอนเงินเพื่ออำพรางเส้นทางการเงินและก็กลุ่มจัดการทางการเงินนะครับหรือว่าโพยกวนแลกเปลี่ยนเงินซึ่งขบวนการนี้สร้างความเสียหายรวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามในวันนี้เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการแถลงข่าวผลการปฏิบัติการที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของโรแมนซ์สแกมกันหน่อยอย่างที่บอกนะครับก็คือเป็นการหลอกให้หลงรักนะครับคุณรัน
ค่ะ
หลอกให้เชื่อว่ารักหลอกให้เชื่อใจอย่างเช่นให้ความหวังว่าจะแต่งงานด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วก็มักใช้ข้อความนะครับหวานๆอย่างเช่นนะฮะ
อืม
my love my wife อะไรประมาณนี้นะครับหรืออาจจะเป็น
อา
baby honey นี่ฮะคุณผู้ชมซึ่งเพื่อเป็นการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าความหวังของเหยื่อเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ซึ่งวิธีการสังเกตก็อย่างเช่นเบื้องต้นนะครับสังเกตรูปโปรไฟล์ไม่ว่าจะเป็นทาง
อืม
Facebook ทาง ไอ จี ทาง ไลน์ ช่องทางต่างๆคือสังเกตดูว่าหล่อเกินจริงหรือเปล่าหรือว่าดูดีมีฐานะเกินกว่าคนปกติทั่วไปหรือไม่นี่นะครับ และก็รวมไปถึงนะครับคุยกันไปสักพักอยากจะเห็นหน้าเราก็จะมีการชวนวิดีโอคอลให้มีการเปิดกล้องเว็บนี่ครับคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนบางทีเนี่ยก็จะพยายามพูดจาส่อเสียดไปในทางกามารมณ์นะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเปิดเผยสรีระร่างกายทีนี้เนี่ยพอไปเปิดเผยส่วนที่มันเป็นของสงวนบางทีเนี่ยเขาก็จะมีการอัดคลิปเพื่อเอาไว้ข่มขู่หรือว่าแบล็กเมลอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการเบื้องต้นหรือบางคนเนี่ยบอกว่าอยากจะส่งของมาให้เรานะคุณรัน
อืม อืม ค่ะ
นะครับพอส่งของมาถึงปุ๊บก็จะอ้างว่าเราเนี่ยจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าภาษีนำเข้านี่นะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยใครอยากที่จะติดตามก็สามารถเข้าไปนะครับติดตามกันได้สำหรับตำรวจ พี ซี ที Police นะครับซึ่งก็มีการแจ้งเตือนกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับหรือสามารถโทรปรึกษาได้ที่สายด่วน ห หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ
ต้องบอกว่าเหลือเหยื่อหลายคนนะชอบบอกว่ารูปโปรไฟล์ไม่ค่อยตรงกับตัวจริงคุณอั้น
ครับ
นะจะเป็นรูปแบบหนุ่มหล่อเลย
อืม
ดูขาวสะอาดดูรวยด้วยบางทีก็ใช้แบบว่า make profile ขึ้นมาอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันทีนึงแล้วก็ตรวจสอบด้วยนะ
<laughs> ถูกต้องวันนี้ผมก็เพิ่งจะโดนนี่นะฮะเป็นลักษณะสแกมเมอร์เข้ามาหลอกนะแต่ว่าเราดูโปรไฟล์แล้วก็คงไม่ใช่นะครับทักมาเป็นภาษาอังกฤษนี่นะครับก็ไม่ได้คุยต่อก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเพราะว่ามันใกล้ตัวจริงๆนั่นเองครับ
อืม ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ